เอ้ยของหายหมดเลยเออของจะ
หายหมดเลยแต่ไอ้นี่ที่ขุดเฮ้ย redstone ว่ะ
เหมือนกัน ใช่ สวยอ้าว
เอาไอโชว์
ไอโชว์
ไอโช
ไม่เอาอ่ะ โหใครแม่งสลับนัวเลยวะ
ใครมัน ใครใครนัววะ
ใครแม่งสลับนัวเลยอะทุกคน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขุดขุดไปเป็นจะขุดอ่ะกูขุดไปเป็นจะขุดอ่ะตอนนี้เอ้าเอ้าที่ขุดหาย
เอาไอ้หาย
โอเคนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft หนุ่มเมื่ออะไรบอสเมื่ออะไรเมื่ออะไรวะ
เมื่อ Inventory ทุกคนเชื่อมต่อกันนี่ดู
ใช่ประมาณนี้ใช่นี่ทุกคนเนี่ยสมมติผมโยนเนี่ยมันก็ไม่มีนะใช่ไหมของในตัวใช่ถ้าผมเก็บมันก็มีกันหมดนะโอเคก็คือแบบว่าคนทั้งหมดในนี้มันจะของจะเชื่อมกันหมดอะทุกคนใครตายหาก็ตายตายหาก็ของหายหมดนะทุกคนโอเคครับก็วันนี้พี่อยู่กับใครบ้างครับผมมีไอ้บอสมีไอ้โชว์นะครับผมลองลิงก์ช่องใต้คลิปนะครับโอเค
อุ้ยหาย ใช่
วันนี้จะมาทำอะไรกันวะเล่น survival ธรรมดาใช่ไหมแบบ mission สำคัญเราก็คือแบบอยากได้ diamond นะทุกคนแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนโอเคเราเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่าโอเค
ใช่แล้ว เนี่ยตัดฟรึบ
ปุ๊บเดียไปอะ
หนึ่งก้อนสองก้อนโคตรไว
double น่ะ double เนี่ยตัดต้นไม้แบบ double ทุกคนไม่ต้องตกใจ skin ผมนะครับผมผมลืมเปลี่ยน skin แค่นั้นแหละแป๊บเดียวได้ได้สิบอันแล้วอ่ะครับเดี๋ยวกูครับนี่นะ
ดูดิ เอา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 
ไม่เป็นไรเพื่อน
วางเอาตัวครับวางไว้
โอเคอ่ะทำดิ ทำขวานดิบอสทำขวานดิ
เนี่ย
ครับครับครับเลย
ที่ขุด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 
ที่คุณก่อนเหรอขวานขวานด้วย
อ่า
ขับดาบให้หน่อยขับดาบให้หน่อย
โอเคสวยสวย
ดาบดาบใช่ไหมดาบเออ
นี่ทุกคนไปเล่นโคตรง่ายอ่ะถ้าเกิดแบบช่วยกันหาถ้าเกิดตายก็ตายหมดอ่ะทุกคนไม่มีอะไร
โอเค
เออเดี๋ยวไปหาหินให้ละกัน
มากเอ้ยสวย ขโมยกินหน่อยละกัน
เฮ้ย
นี่เป็นไงทุกคนต้องใช้ใจอย่างประหยัดนะโครงการอะไรบอสคนละครึ่งอ่ะ
คนละครึ่งคนละ
โครงการคนละครึ่ง
มามาขุดหินแล้ว
ปั๊บ หินแล้วเย
ปึ๊บนี่
เออ
้ Stone Age ว่ะ
<laughs> ได้ทุกคนเลย
เชื่อ เดี๋ยวกูลงไปหาบอสก่อนดีกว่าตรงนี้มีหมาด้วยบอสระวังเด้อเอ้ยแล้วก็มีแผนกอย่างนี้แล้วมีแผนกขุดไม้ข้างบนคนหนึ่งก็ได้ดิขุดไม้ส่งมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่
A few moments later.
เฮ้ยที่ขุดจะพังเฮ้ย
ที่คุณจะพังเหรอ
อยู่ดีอยู่ดีๆก็จะพัง
เออครับครับให้คุณเหล็กครับให้คุณเหล็ก
เพื่อนกันใช้ไง
เอาไปขุดเหล็กกับว่าเหล็กยังไม่ได้เผาเลยเอออยู่แถวนี้แหละฟิล์ม
เหล็กยังไม่เผาเลย โอเคได้
แถวนี้เท่ดี
บับไม่ต้องกลัวแย่งของนะทุกคน
ได้เลย ใช่เพราะ
ใช่มันไม่ได้ทุกคนเลยเออไม่ไหวเลย
มันอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเออที่คุณหายอ๋อนี่ไงได้แล้ว
ที่คนหายนี่ไงสวยได้เหล็กละ
เนี่ยเนี่ย
นี่เป็นไงโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยบอสตรงนี้มี
เอาเฮ้ย
แก้
ถ้ำด้วยว่ะ
แก้แก้
เอาเฮ้ย
ตรงนี้มีถ้ำด้วยว่ะชึบ
อุ้ยดีเสียซอมบี้ไหมนั่นไงโอ้โห
ชึบแกล้งแกล้ง
แก้แก้นี่ปึ๊
<laughs> ไม่ไหวเลย
แม่งเอ้ยจะตาย
บแก้
จะตายเหรอจะตายเหรอจะตายนะไอ้โชว์
อย่าตายนะอย่าตายของหายหมดเลยเว้ย
มึงจะตายนะมึงจะตายนะ เฮ้ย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 ไอ้โชว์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 
ไอ้เกือบตาย
โอเคโอเคมันขึ้นมามันขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมให้กูมารับปะ
กินกินเออเลือดรีแล้วโอ้โหเกือบ
โอเคสวยสวยเออ ใจหายแวบเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอู้ไปดีกว่า
โห โอ้โหโอ้โหมาขึ้นมาหากูนี่ขึ้นมาหาพวกกูนี่
แต่เราไปตัดเพิ่ม
พึ่งพึ่งไม่น่ารำคาญนะบอสเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยกูอะพึ่งจะต่อยกู
อ่ะเฮ้ยไอ้ฟิล์ม
พึ่งมันต่อยกูได้ด้วยหรอโอ้โหมาดีมาดีเอ้ยกูตายยังโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ไปได้
ใครเปลี่ยนของนี่ชิบหายว่ะเลยนะ
เออใครเป็นของแล้วชิบหายบอกเลยเราแบบกำลังตีอะไรเงี้ยเนาะ
กำลังคิวแล้วเปลี่ยนของ
โคตรทีมเวิร์กอะทุกคนโคตรทีมเวิร์ก
บ้างดีกว่า
ทีมเวิร์กจะจัดคนหนึ่งลงเหมืองคนหนึ่งอยู่ข้างบนเออโคตรดี
ใช่ โอ้โหโคตรดี to be number two
เวอร์วัน
Thailand motherfucker
เฮ้ย
ถ้าตกลาวานี่ตกทุกคนปะ
มึงตกคนเดียวแต่ของหายไงประเด็นน่ะ
<laughs>
ตกตกตกคนเดียวแต่ของหายปึ๊บ
มันมันหายไง
เอาชิเกือบโอ้เกือบเกือบ
เฮ้ยใจเย็นนะน้องชาย
โอ้ โลก
<laughs> เกือบตกลาวาเมื่อกี้ดีนะเบรกทันเฮ้ยเอาโล่มาได้พอดีเลยอุ้ยเหี้ย
โอเค บ้าน บ้านบ้านเราพอดูได้ไหม หุ้ยเหล็กโคตรเยอะอะใครก็ได้ทำชุดให้หน่อยดิ สวยบอสสวยว่ะ
อุ้ยได้ธนูด้วยได้ธนูด้วยโอ้โห
กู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 ทำมาเมื่อกี้เลยอวดซะหน่อย เอาแม่งเปลี่ยนกำลังกำลังตีเลยยังไม่กำลังตีเลย
กำลังขุดอยู่เลย
แม่ง เออเออเออ อืม
ครบเซต
ครบเซต to be number eight เลยอะ เออ
เกาะเราเต็มแบบ
เอามือได้ยินเสียงแล้วโอ้โห
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
creeper creeper เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรอ๋อ
โอเค
creeper
โหใจเย็น
โอ้บึ้มเกือบตาย
น้องชายอย่าเพิ่งตายไป
ใครตีมอนอยู่
กูกู บับ บับบับตีหมูอยู่
อืม อืมไงไอสัตว์ได้ยินอีกแล้วสี่ creeper
ปัง
ชุบนี่เป็นการต่อบล็อกที่ บับบับ บับบับ บับ
บับบับ
หมด
เอ้ย
ไอ้ฟิล์ม
เอ้ยโอ้โหคุณเหลือเลือดศูนย์
อะไรอะไรอะไร
อุ้ย
จุดห้า ศูนย์จุดห้า
ไอ้ฟิล์ม
โอ้ my god
อุ้ย
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
มี spider ด้วยชิบหายแล้ว
อุ้ยมีอาหารอยู่มีอาหารอยู่เอาอาหารให้
เอาอาหารให้กูหน่อยเออ
ชึบชึบอาหารอาหาร
สวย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 นี่ไงทีมเวิร์กโอเค
เออ
โหปลาแซลมอนโคตรเยอะไอ้บอส ปลาแซลมอนเออ
ใช่เหรอ สองชิ้น
Nope. เนี่ยปลาแซลมอนในน้ำอ่ะเราไปดูอ่ะ
ถ้าสมมติมันเจ็บมันมันเจ็บทุกคนปะ
เจ็บคนเดียวเจ็บคนเดียวเฮ้ยนี่ไงเจ็บคนเดียวใช่ไหม ชึบมันเอาแค่ของอ่ะของจะหายคนเดียวเอ้ยของหายหมดเลยเออของจะ
หายหมดเลยแต่แต่นี่ที่คนเดียวเฮ้ย redstone ว่ะ
เหมือนกัน ใช่ สวยอ้าว
เอาไอโช
ไอ้
ไอโช
ไอโช
ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่หรอก
เอาแล้วหมูหายไปไหนหมด
ปึ๊บ มีมีแผนกโล่ไหมมีแผนกโล่ไหม
แม็กโลได้ได้เลยได้เลย
ใช่ใช่
ชึบ
ซอมบี้สามตัวสวย
นี่
ชึบอุ้ย เอ้ยเฮ้ยดาบดาบดาบฮะ
ฮะ ดาบสองอัน
โอ้เกินเมื่อกี้เกือบตายเมื่อกี้นะ ไม่ไหวเลย
ไอฟิล์มดาบดาบสองอันเหรอ
ดาบอันเดียวนะเฮ้ยเฮ้ยดาบหายไปไหนสองอันเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองอันสองอันดูดิ
เออดีละดีละเออไว้ข้างนั้นบ้าง
สวยสวยสวย กูอยู่วายยี่ยี่หกแล้ว
เมื่อกี้ว่าตายไปทุกคน
ไม่ตายไม่ตายเชื่อกูเชื่อมั่นในตัวกูเอ้าที่คุณหายโอเค ไม่ไม่ไหวเลยมันจะคอยแก้กันเองเนี่ยทุกคนแบบ แบบโคตรเกรียนอะโคตรเกรียนอะทุกคน ชึบโหใครแม่งสลับนัวเลยวะ
ใครมัน ใครใครนัววะ
ใครแม่งสลับนัวเลยอะทุกคน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขุดขุดไปเป็นจะขุดอะกูขุดไปเป็นจะขุดอะตอนนี้เอ้าเอ้าที่ขุดหา
เอาไว้หาย
ว่ากูเปิดเปิดเปิดเอ็กเรย์แป๊บเปิดเอ็กเรย์ก่อนละกันเฮ้ยอย่าใจเย็นรอเล่นน้องชาย
เฮ้ยเฮ้ย
ชึบชึบไม่ให้เจอจริงนะแม่งนี่พูดเล่นๆอยู่ไม่บอกเลยว่าพะแนงหมูเอ้า
อ้าว
เกิน
อะไรวะ
แล้วใครใครไม่สลับอะไรวะเมื่อกี้นะไม่ไหวเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค ชุบนี่จะเป็นฮีโร่ให้ดูเว้ย ถ้าเกิดชีโร่อะถ้าเกิดเป็นชีโร่จะเป็นอะไรบอส
ไม่เป็น
<laughs> เฮ้ยกูเจอเพชรโอ้โห
ไอ้ไอ้พิมพ์ได้เหรอ
นี่ไงทุกคนใช่เอ็กเลย์คนนี้ทุกคนบอกเอ็กเลย์บับนี่ไง
เออ <chuckles> เหละ
เย้ทุกคนโอ้โหคลิปนี้จบได้สมบูรณ์แบบอ้าว โอเคเฮ้ยอย่าพึ่งนะนี่ดูนี่กี่กี่เม็ดวะ สวยเลยอะโอ้โห
ไม่ว่า
โอเค แล้วทำอะไรก่อนจบไหมเอาทีพีมาทั้งหมดเลยอะ ชึบชึบอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรก่อนจบเหรอเราต้องอ่าทำนี้
เราต้อง อ้า
ตายหมด
<laughs> โอ้ไม่ไม่นี่
ของโลกหมด
นี่กูกูทิ้งของกูทิ้งของมาดิกูทิ้งของ
ไอ้บีมไอ้บีมไอ้บีม
<laughs> มาดิกูทิ้งของกูทิ้งของมาดิแบบจะฆ่าสู้กันยังไงมาดิ
ไอ้บีม แล้วเราจะออกยังไงโจ
ทีพี แอด เอ แอด พี นัวครับจังหวะนี้นัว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 
ดู ใส่ใส่เกาะครับ ครับ
ใส่กวาผูกไทยใส่กวาผูกไทยบับบับเอ้ยบับบับเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิมาดิ
ไอ้ จะตาย
เอ้ยมันจะตายมันจะตายไอโชว์ไอโชว์เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครทิ้งดาบวะ
สวย เฮ้ยเอาไงอะไอโชว์ไอโชว์เอือ
ตายคนหนึ่งสัตว์ เรียบร้อยปิดคลิปปะ
ไม่ไหวเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะผมโอเคครับ ลิงก์ช่องทุกคนอยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะแม่งโคตรเหนื่อยเลยทุกคน ไม่ไหวเลยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ไอช่องไอบอสแล้วก็ช่องไอโชว์ด้วยนะครับผมโอเคครับไปแล้วไปแล้วเฮ้อฮือ เฮ้อฮือเฮ้อฮือเฮ้อฮือ
รัก
เฮ้อฮือ
แค่เพียงสบตา เท่านั้น ใจของผมนั้นก็ลอยไปหาคุณให้ทำไงได้ ลงรักเธอไปแล้วฉันควรต้องทำอย่างแค่เพียงสบตา เท่านั้น ใจของผมนั้นก็ลอยไปหาคุณให้ทำไงได้ ลงรักเธอไปแล้วฉันควรต้องทำยังไง
ก็เพียงแค่บอกเธอผมนั้นชอบตลอดเลยอยากที่จะเข้าไปกอดเธอแบบว่าชอบทุกอย่างเลยต้องสเปคทุกอย่างเธอเอาใจผมไปแบกเออชอบมันนานเลยอย่างเธอคบกันนะผมอย่างเบอร์แค่หนุ่มบ้านๆติดดินอยู่ตีนดอยแต่รักเธอมากี่ปีผมจะรอทำเพลงอยู่บ้านจีบเธอหวังจะคลองแต่มันคงยากเธอคงไม่มามอง เอ้ย One for my fucking M ไอ้ควาย เอ้เอ้
แค่เพียงสบตา เท่านั้น ใจของผมนั้นก็ลอยไปหาคุณให้ทำไงได้ ลงรักเธอไปแล้วฉันควรต้องทำอย่างแค่เพียงสบตา เท่านั้น ใจของผมนั้นก็ลอยไปหาคุณให้ทำไงได้ ลงรักเธอไปแล้วฉันควรต้องทำยังไง
ก็อยากจะจีบแต่ใจไม่กล้าเขาก็